น้องกี่เจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องครับติวให้ นี่ฮะภาพยกที่สี่วางซ้ายครับ นี่ลูกเตะเจาะยางมีสะดุ้ง
นี่ก็ตอนเข้าวงในเนี่ยก็ไม่ได้เข้ากันเท่าไหร่เขาพยายามจะออกมาดักเตะเราตลอดเลย
ครับ
จังหวะวงในเป็นยังไงเราสู้ได้ไหมเอาจริงให้ปั้มกันเลยอ่ะ
ปั้มกัน
รู้สึกยังไงตอนเข้าไปปั้มแข็ง
เขาแข็งเขาแข็งอยู่ครับ ครับ แต่ก็
เออ
ตอนแรกๆไล่ไล่อยู่ครับ
อ่า
หลังๆมาไล่ไม่อยู่
นะครับเพราะรู้สึกว่าเขาก็พยายามจะออกมาดักแล้วก็สาดแข้งออกมาดักแล้วก็สาดแข้งช่วงท้ายเป็นไงมันมีพลังอะไรฮึดขึ้นมา โดนไหมเอาช่วงท้ายเราต่อยโดนไหม
โดนอยู่ครับแต่ไม่ค่อยมีน้ำหนักครับ
มันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
โอเคเสียดายอาชีพนะ
ครับ
อืมอ่ะไม่เป็นไรฝาก FC อยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมยังไง
ขอโทษลูกพี่เลยครับ แล้วก็คนไทยด้วยครับ ผมก็จะพยายามแล้วครับได้แค่นี้ครับ
ครับผม อืม นะครับ
สู้ๆอะน้องนะสู้
ครับ
ไม่ตายก็แบบดีเลย เริ่มมาเลยเห็นว่าเริ่มเริ่มมาไม่เดี๋ยวนี้เป็นมวยฝีมือแล้ว
อย่าตีดิ
แต่เขาเดินก็ฝีมือ
โอ้โหเล่นบังกล้องบังมิดเลย
สวัสดีครับน้องชาย
ครับครับ
อืม เรามั่นใจสุดๆยกไหนนี่ได้ออกไปถอยขนาดนั้นมั่นใจยกไหน
ก็เขาเดินผมก็ถอยครับผมถอยสบายสบายๆผม
เราต่อยเรื่อยๆ สบายๆ เก็บแต้มกินแต้มไปเรื่อย
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้แข้งจะหนักเป็นพิเศษเลยนะ
ครับ
อ่า ช่วงปั้มวงในไปถามเข้ามาแล้ว ส่วนตัวเราเราขอฟังคำตอบหน่อยปั้มวงในเป็นไง
ไม่ก็เท่าไหร่ครับ
ได้เลย
ครับพอดี
สู้คิดว่าสู้ได้เลยวงในก็ไม่ได้อึดอัดอะไรเท่าไหร่
ใช่ครับ
ก็ต่อยว่าเตะกินแต้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเดินเราก็ถอยเตะนะ
เนี่ย
ถ้าให้คะแนนตัวเอง เต็มสิบให้เท่าไหร่วันนี้
ขึ้นมามีแต่
ให้แปดพอครับ
แปดพอนะครับช่วง
ๆแล้วแล้วสองเอาไปไว้ตรงไหน
แล้วจะขึ้น
อีกสอง
เป็นไม่ให้ผิดกัน
ผิดพลาดครับเอาไว้แก้ไข
เออ
เอาแก้ไขนะ
ช่วงท้ายนี่เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยโดนไหม
ก็มันก็ไม่ค่อยโดนนะแต่หลบหมัดเองเมาเองครับ
ตกลงโดนไม่โดนตกลง
เมาหมัดตัวเอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆ
โดนไม่โดนตกลงโดนไม่โดน
ไม่โดนครับ ไม่ค่อยโดน
ไม่โดนเอาทำไมมันเหมือนเมาอ่ะ
ก็หลบเมาสิ
อ๋อหลบเลยดูเหมือนเมา
อ๋อ
ครับ
โอเค
ว่าไป อ่ะอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมไฟต์นี้ ชนะแล้ว
ขอบคุณทุกคนแล้วครับ ที่คอยหนุนคอมโปรโมเตอร์ทั้งหัวหน้าค่ายทั้งเทรนเนอร์
อืม
ทั้งน้องๆในค่าย ขอบคุณครับ
วันนี้ฟอร์มดีมากเลยนะ มองอนาคตยังไงบ้าง ไฟต์ต่อไป น้ำหนักนี้เป็นยังไงบ้าง
ร้อยยี่สิบสองนาทีแชมป์
โอ้ย ตึงแล้วร้อยยี่สิบสามตึงแล้ว
อันนี้ตึงแล้วทางทางทีมงานบอกชิงแชมป์ร้อยยี่สิบสองนักมวยบอกร้อยยี่สิบ
ครับ
ถ้าถ้าอยากให้ชิงแชมป์ร้อยสองยี่สิบสองทำได้ไหม
สามก็ตึงแล้ว
ถ้าจริงก็ต้องทำได้
ถ้าชิงถ้าทำได้ไหมทำได้นะ
ได้ครับ
แต่ก็ยาก
แต่อีกไกลครับอีกนาน
แล้วแต่โปรโมเตอร์
นะ
ใช่แล้วครับผม
ก็ฝากเนี่ยฝากผ่านผ่านสื่อก็ได้ฝากโปรโมเตอร์ว่าอยากชิงแชมป์อะไรก็ฝากไป
ไปเรื่อยๆกันครับเขาแค่ความฝันก็อยากไปเรื่อยๆกันครับ
เราไปเรื่อยๆก่อนนะ
อืม ตอนนี้ก็ต่อยเอาไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณแฟนมวยหน่อยแล้วกัน
คุณแฟนมวยด้วยกันครับที่ติดตามผมไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมมากครับ
ผมจะทำให้ดีๆต่อต่อ
ครับ แล้วมาดูผลงานยกที่ผ่านมากันก่อนครับเนี่ยจังหวะสับศอกของยอดมีชัย และตีขวาจิกเข้าไปครับ สู้ศึกนี่มีศอกเลยครับอ่าแต่ว่านานๆมาทีครับ
เขาเน้น
จังหวะโอ้โหดูครับ
เขาเน้นยอดมีชัยจึกเข้าไปโอ้โหเข่าขวาครับน้องกี่เจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องครับติวให้
โอ้โห
นี่ฮะภาพยกที่สี่วางซ้ายครับ นี่ลูกเตะเจาะยางมีสะดุ้ง.